สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้ผม จ่าเศกมันเกิดมาเพื่อพี่นะครับ อยู่กับ Sig Sauer นะครับ P226 ตัวนี้ของเยอรมัน นะครับ สภาพก็ สี ลอก นะครับ เหมือนกับโดนกรดโดนอะไรสักอย่าง นะครับ สไลด์เนี่ยเป็นทั้งตัวเลย นะครับ แล้วก็สนิมก็ขึ้นหมดแล้วนะครับ เจ้าของจาก แฟนเพจจากตรังครับวังวิเศษ ไม่ใช่สีทรายขาว ของกระบี่นะครับ เอามา ให้ทำความสะอาดแบบพรีเมียม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ โอ้โห แข็ง เยอรมันนะครับ ตัวนี้เป็นเยอรมัน ลำกล้องก็ลอกถลอกปอกเปิด นะครับ เดี๋ยวมาดู ถอด ชุด เข็มนะครับ ชุดเข็มของซิก ต้องถอดออกนะครับตัวนี้ โอ้ แข็งปักเลย
มีน้องท่านหนึ่งถามว่าไอ้กลมๆนั้นมีไว้ทำอะไร อันเนี้ย
ก็อย่างที่เห็นครับ เอาไว้ตอก เดี๋ยว โอเค สลักมันเป็นสลักแบบ แหนบม้วนนะครับ แบบ2ชั้น นะครับ แล้วก็ตอกกลับได้นะฮะ ไอ้ตัวนี้แฟนเพจถามว่ามีไว้ทำไร มันทำไว้สำหรับ วางปูนนะครับ วางสไลด์เนี่ยฮะ วางสไลด์ ด้านข้าง แล้วก็ แนวตั้งนะครับ เอาสันมันลงไปก็ได้ นะครับ แล้วรูพวกนี้ก็คือเอาไว้สำหรับ ตอก ให้สวิตช์ทูลหรือสปินล็อกเนี่ยมันตกอยู่ในนี้ครับ ไม่หาย อีกด้านนึงก็เป็นตัววาง นี่ อย่างตัวนี้ก็เอาไว้วาง ตอกสไลด์นะครับ อันนี้ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับ เปิดบูทนะครับ ถอดบูชชิ่งของตระกูล 1911 นะครับ ชุดเข็มมันก็มีแค่นี้ครับ เอาสลักออกได้แล้วก็ ยก นะครับ ยกออกได้เลย นะครับนี่มีอยู่แค่นี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุด เขาเรียกอะไรนะตัวดักนะครับก็คือสมอล็อกเข็ม นะครับเดี๋ยวเราเอาออกก่อนเดี๋ยวมัน จะดีดทีหลัง นะครับเดี๋ยวเข็มมันจะดีดทีหลังถ้าเราไม่ออกนั่นเห็นไหมฮะ ดีดตอนนี้ไม่เป็นไรถ้าเราตั้งเอาไว้เฉยๆแล้วอยู่มันดีดออกมาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันไปไหน นะครับแค่นี้ นะครับสำหรับ เนี่ยเป็นก้อนแค่นี้เอง
ถ้าสมมุติว่าสูตรหลังมันเคลื่อนไปมาได้มันมีวิธีแก้ไหมคะ
ตัวนี้เป็นสลักอย่างเดียวครับเป็นสลักตอกให้ซ้ายขวามันจะพอดิบพอดี มันจะฟิตมากนะครับถ้ามันเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาได้มีทางเดียวก็คือ สองอย่างก็คือ1ล็อก กาวสลัก กับ2เจาะรูตรงกลางนะครับแล้วก็
อืม
ตาบเกลียวใส่ตัวหนอนเข้าไปแทนล็อก นะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวเฟรม นะครับวิธีการถอดเฟรม น็อต1ตัวนะครับตัวนี้ไม่มีแหวนรองน็อต นะครับตัวนี้ก็ไม่มี ยกขึ้นมา เฉยๆเลยนะครับ ก็ ง่ายๆเหมือนกับถอดประกับ ด้ามทั่วๆไป นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เจ้าของอยากได้แบบพรีเมียม เราก็จะจัดแบบพรีเมียมให้แบบฉ่ำๆนะครับวิธีการถอดชุดลั่นไกชุดโครงล่างนะครับก็ เอา hammer ลงก่อนโดยการใช้ชุดลดนก แล้วก็ hammer นกสับนะครับมันก็จะยาวหน่อยตัวนี้เราก็ ดันมันขึ้นมาปลดนะครับ แล้วก็ ดึงออกนะครับมันใช้แผ่น plate ล็อก กับบ่า ที่ท้ายเฟรม นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาคีม นะครับหรือไขควงปากแบนก็ได้ เอาหัวแม่โป้งอีกข้างหนึ่งมาดันแหนบเอาไว้ ปลาย ไขควงอีกด้านหนึ่งก็ มาปลด นะครับแล้วก็ ยกขึ้นนะครับแล้วก็เทตัวล็อกจากด้านใน นะครับแล้วก็ยก ตัวรถนกนะครับคันรถนกออก นะครับไปอีกด้านหนึ่ง ก็จะมี แหนบสะพานไก นี่อยู่แค่นี้เกี่ยวออกได้เลย นะครับหลังจากนั้น เราก็จะเอา hammer มันออกนะครับแต่ก่อนเอา hammer ออกเราจะต้องเขี่ยเอา แหนบตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่แหนบที่มันทำขัดกันกับเซีย นะครับ นี่ฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ ฝุ่นเป็นโคลนเลย เป็นคราบเขม่านะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ผ่านการล้าง แบบละเอียด หลังจากนั้นก็จิ้มนะครับ โอ้ค่อนข้างที่จะ แข็ง นะครับ ก็ต้องเคาะอีก นะครับ ก็จะมีสลัก พินล็อกแล้วก็พินล็อก นกสับนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวเซียเนี่ยเทออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องเทมันก็หลุดนะครับ นี่คือเซียแล้วก็สปริงเซีย แล้วก็ตัวเตะปลอกกระสุน นะครับ นี่แล้วก็อันนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้คือตัวปลดล็อกสมอ แล้วก็ยก hammer ออก นะครับ มันก็จะมีแหนบอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ ด้านท้าย เราก็ ต้อง เอาออกเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแหนบสปริง ต้องหาทางที่ เป็นหลุมให้มีพื้นที่ให้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เคาะออก นะครับ นี่พินล็อกตัวเล็ก นะครับ หลังจากนั้นก็ดึงออกแล้วก็เขี่ย ใช้ ไขควงปากแบนเนี่ยครับ เขี่ยมันออกมาเราจะได้ทำความสะอาด อย่างละเอียดละออ สังเกตไหมครับข้างในนี่เป็นโคลนเลยนี่ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นโคลน ซึ่งเราไม่ทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ถอดเอาคันล็อกสไลด์นะครับ โดยการจิ้ม กดเอาไว้แล้วก็พลิกขึ้นนะครับ พลิกคัน takedown ขึ้น แล้วก็เอาลงแล้วก็ดึงกลับ นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ แข็ง ว้าว นะครับ แข็งมาก เจ็บมือด้วย ต้องหาผ้ามาลอง นะครับ ปกติมันไม่แข็งขนาดนี้ นะครับ ดึงออก หลังจากนั้นเราก็จะยก locking block นี่ locking block ยกมันขึ้นมา
ยกง่าย
ยกง่ายครับ ตอนยกเนี่ยยกง่าย แต่ก่อนที่เราจะถอดเราต้องดูตัวนี้เป็นหลัก นี่ ปากแฉกนะครับ แล้วเราต้องสังเกตว่ามันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วตอนทิ่มเนี่ยมันจะมีบ่า นี่เราต้องจำ ตำแหน่ง ปากแบนตรงนี้เอาไว้แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ มันอยู่แบบนี้ เราก็สังเกตว่า ตัวนี้มันคว่ำลง นะครับ ตอนเราใส่มันจะใส่ ค่อนข้างจะยากมาก นะครับ เนื่องจากว่าไอ้บ่าตัวนี้ครับมันจะต้องเข้าไปอยู่ในล็อกบ่าตัวนี้แบบพอดิบพอดี นี่
อันนี้เตือนเป็นการส่วนตัวถ้า
นะครับเตือนส่วนตัวนะครับ
ไม่โปรจริงอย่าไปถอดมัน
ไม่ชำนาญเนี่ยอย่าหาทำ นะครับ ผมผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาโอ้โห 2-3 ชั่วโมงล่อไปเมื่อก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการยก นะครับ มันจะมีนี่คันค้างสไลด์ตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะทำการยก ไอ้ตอนยกเนี่ยต้องหามุมหาเหลี่ยมให้เจอให้ดีนะครับ เนื่องจากว่าสะพานไกลเนี่ยมันจะมีบ่าของเฟรมเนี่ยไปล็อกอีกทีหนึ่ง นี่ เราจะต้องหา หลักมาข้างหลังนะครับ ยกขึ้น นะครับ ยกขึ้นเสร็จ ก็ถอยหลัง นี่ยังไม่หลุดอีก เราหาตำแหน่งจังหวะมันให้ได้นะครับ ให้ได้ แล้วเราก็ยกขึ้น นี่ สรุปว่า เป็นโคลนทั้งนั้นเลยข้างในนะครับ แล้วก็ดึงออกเฉยๆ นะครับ ทีนี้ก็จะมีเหลืออยู่อีกชิ้นหนึ่ง ก็คือ อะไรครับ
ปุ่มปลดแม็ก
ปุ่มปลดแมกกาซีน
ถอดยังไง
นะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีน มี2ทางเลือกให้ถอด ทางที่1คือจิ้ม นะครับ จิ้มตัวนี้
อ๋อ
กับทางที่2 เดี๋ยวขออนุญาตปิด
เหมือนซิป
เลขทะเบียนไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ทางที่2ก็คือ หาอะไรมา นี่ แล้วมันก็จะ ดันออกมาให้ นะครับ เป็นแผ่นเพลทเล็กๆ แล้วก็มีสปริง นะครับ เวลาเรากดไปกดมามันจะให้ตัวได้ นะครับ แล้วเราก็ กดออกฝั่งนี้ก็ไม่ได้ นะครับ เนื่องจากว่ามันจะมี นี่ ตัวนี้เห็นไหมครับ เล็กๆอยู่ข้างในเนี่ย
เหมือนซิปทั่วไปเลยนะคะ
นะ ไม่เหมือนครับ เราต้องหาอะไรมาจิ้มกดตัวนี้ ที่ต้องระมัดระวังนะครับ มันจะเป็นบ่า ล็อกเอาไว้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ออกมาแล้วหลังจากที่เราจิ้มเมื่อกี้นี่ตัวนี้มันจะเป็นบ่า ก็จะมีสปริง พร้อมกับบ่าอีกตัวหนึ่ง ที่มันล็อกไว้ไม่ให้มันหลุด นี่เล็กๆ แค่นี้เอง นะครับ ต้องระมัดระวังสำหรับ SIG P226 ทั้งหมดก็ มีอยู่ เท่านี้นะครับ นี่ทั้งหมดเนี่ย ผมไม่อยากจะถามว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น
ไม่ต้องถามโอเคขอบคุณมากครับ